สวัสดีครับ วันนี้วันดีวันที่1มิถุนายนนะครับ วันหวยออก วันนี้พามาขอโชคขอลาภกับพญาเล็บครุฑนะครับ ขอให้ท่านรุดรุด จับเงินจับทอง จับโชคจับลาภจับเลขเด็ดๆนะครับ ให้ลูก 2 ตัว 3 ตัวตรงๆด้วยเถิดสาธุวันนี้นะครับ เรามีของมาถวายท่านนะครับ เป็นถั่วลิสงน้ำเปล่าดอกไม้สีขาวนะครับ วันนี้เราจะขอโชคขอลาภ อันนี้จุดไปครั้งแรก ไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวจะขอท่านใหม่นะครับ วันนี้ให้ท่านได้จับเงินจับทองจับโชคจับลาภมาให้ ขอให้มาตรงๆนะครับ ขอให้มาตรงๆชัดๆเห็นจะๆนะครับ เอาดอกนี้แล้วกัน ขอให้มาชัดๆจัดมาเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราจะกล่าวคำบูชาท่านก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะกะอะปิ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  สาธุ ขอให้ท่านจงเกี่ยวเอาเลขเด็ดๆมาให้ลูกให้ลูกได้มีเงินมีทองใช้ ให้รวยกว่าคนไม่ให้จนกว่าใคร ให้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ มีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุคารุปิจะกิติมันตัง มะอาอุ โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะเมตตานะล้างอาถรรพ์นะเจริญนะมั่นคง อธิษฐามิ วันนี้ลูกนำเอาถั่วลิสงมาถวายนำเอาน้ำเปล่าดอกไม้นะครับมาถวายท่าน ขอให้ท่านโปรดมาจงรับรู้มารับเอาของเซ่นไหว้นี้ ขอให้ลูกหลานนะครับ มีเงินมีทองใช้ ถูกหวยรวยเบอร์ในวันนี้ด้วยเถิดสาธุ จุดอีกรอบนะครับ รอบที่แล้วไม่ค่อยชัดเลย รอบที่แล้วขอ ไม่ค่อยชัดนะครับแต่มองเป็น38เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าท่านจะให้เลขอะไร สาธุขอให้ท่านจงมานะครับใครยังไม่มีบูชานะครับใครยังไม่มี ท่านไว้บูชา ยังไม่มีท่านไว้คุ้มครองตัวนะครับ ติดต่อมาเลย แบบพลาสติกเลี่ยมในน้ำมันมหาเสน่ห์จันทร์ นะครับ ใครที่มีไว้ รับรองมีโชคมีลาภ นะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ ค้าขายเจรจาค้าขายร่ำรวย นะครับ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อันนี้ปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ ผ่านพิธีกรรมต่างๆ พญาเล็บครุฑถ้าได้จับคู่นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าตัวผู้ กับตัวเมียตัวผู้ทำหน้าที่ในการหาทรัพย์ นะครับ เรียกทรัพย์ หาเงินหาทอง ส่วนตัวเมียนะครับทำหน้าที่ในการเก็บทรัพย์ เก็บเงินเก็บทอง นะครับ ไม่ให้รั่วไหล ไม่ให้รั่วไหลทีนี้ถ้านำมาประกบกันก็จะมีพลัง นะครับ มีพลัง มีอำนาจ มีอำนาจวาสนา เดี๋ยวเรารอลุ้นนะครับ ลุ้นว่าจะเป็นเลขอะไร ขอตรงๆด้วยเถิด ให้ท่านมาตรงๆ ไม่ต้อง ให้ได้กลับ ไม่ต้องให้ได้ เป็นปริศนา FC ทาง YouTube นะครับ FC ทาง YouTube ที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ ตัวเน้นๆก็จะเป็น 2973 นะครับ มี29มี73มี64 68 03 24ที่ชอบก็จะเป็น73นะครับ73กับ68อันนี้ก็เสี่ยงเงากันนะครับเสี่ยงดูนะครับส่วนชุดเต็มๆก็จะมี03 13 09 19โควิด -19 จะมาไหมไม่แน่ใจนะครับ61 62 63 64 65 67 68 93 97 28 52กันไว้ก็จะเป็น06 05 07ประมาณนี้นะครับรูด9กับ69นะครับรูด9รูด6รูด9กัน0นี่ตัวเน้นๆก็จะมีประมาณนี้ครับ3ตัว903 873 768 364มาแล้วครับใครเห็นเป็นตัวอะไรใครเห็นเป็นตัวอะไร เหมือนจะมีอักษรจีนอะไรไม่รู้ แต่อันแรก38 3 38หรือ381อันนี้เป็น5หรือเปล่า5น่าจะเป็น5ดูอันนี้ดีกว่า381 38 381 381 38 อันนี้เห็นเป็น4 4 เป็น54 มาหมดแล้วครับ ใครเห็นเป็นตัวอะไร บอกหน่อย อาจารย์เห็นเป็น43 543 ครับลุ้นๆกันนะครับเป็นแนวทาง